สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงาน ได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับนะ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับนะก็ต้องบอกว่ามาดูภาพใหญ่กันก่อนสักนิดหนึ่งภาพใหญ่ที่เราติดตามกันอยู่คือการกดดันนะครับของแท่งเดือน ของเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดือนเมษาต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ต้องบอกว่าราคาเปิดใกล้ๆกับราคาปิดนะครับในภาพของโดจิที่เราคุยกันนั่นแหละอันนี้คือภาพของคนที่เทรดเดือนนะครับคือจริงๆถามว่าเทรดเดือนเลยไหมก็อาจจะเป็นคนที่เทรดระยะยาวหน่อยแบบหลายเดือนหน่อยก็เดี๋ยวจะต้องปรับแผนปรับกลยุทธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวภาพใหญ่เหล่านี้เดี๋ยวเราคุยกันทุกวันเสาร์นะนะครับมาที่ในส่วนของภาพสัปดาห์นะครับภาพสัปดาห์ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วปิดบวกเข้ามาได้ครับสิ่งที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็คืออย่างที่เราคุยกันไว้คือจันทร์อังคารพุธเนี่ย เรามองว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยออกหน้าไซด์เวย์นะครับแล้วก็มาลุ้นช่วงสักวันพุธมาเนี่ยพุธพฤหัส นะครับแล้วก็วันศุกร์เราลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะสัญญาณกลับตัวจะเข้ามาไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ราคาปิดบวกกันเข้ามาได้นะครับและก็ยังลุ้นต่อครับว่าวันพฤหัสและวันศุกร์จะบวกกันต่อได้นะครับนี่จึงทำให้ในน้ำหนักภาพรวมนะครับ ของการวิเคราะห์ตอนนี้ให้น้ำหนักลุ้นอยู่ครับว่าพฤหัสศุกร์จะถูกซื้อกลับจะปิดในแดนบวกได้หรือไม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้วันพฤหัสละเข้าสู่วันพฤหัสละตอนนี้ราคายังอยู่ในแดนลบแต่ช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเห็นสัญญาณกลับตัวลงมาบ้างนะครับหลังจากที่ราคาเทลงมาลึกครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กันเลยนะครับต้องบอกว่าลากลงมาลึกนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปตามดูกันครับว่าจะมีการกลับตัวกลับขึ้นมาได้ไหมแล้วมีการเตือนใดๆอยู่บ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าแนวรับนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บริเวณนี้เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นเส้นเทรนด์ ดี สาม ด้วยนะครับซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ปิดต่ำกว่าบริเวณแนวรับของ ดี สาม เนี่ยเดี๋ยวในเดย์เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยมันมีโอกาสปรับลึกได้อันนี้ต้องระวัง นะครับลึกถึงไหนแนวรับต้องบอกว่ามีโอกาสครับแนวรับเดิม หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ และก็ในส่วนของบริเวณ ดี สอง นะครับตอนนี้ ดี สอง มองเอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่อยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับต้องบอกว่าโซนต่อไปโซนแนวรับต่อไปอาจได้เจอ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับถ้ามีการหลุดนะครับบริเวณแนวรับที่ ดี สาม ลงมา นะครับ ดี สาม ตอนนี้ทดสอบอยู่ตรงไหนก็บอกว่าตอนนี้แหละครับในราคาปัจจุบันเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับเพราะนั้นคืนนี้นะครับขอปิดสวยๆสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับถ้าปิดยืนบริเวณนี้ได้นะครับจะสวยมาก นะจะสวยมากและยังอยู่ในเทรนด์ของการที่ต้องบอกว่ายังเป็นทิศทางของการขึ้นอยู่ นะเพราะนั้นเราต้องไปติดตามดูครับว่า pattern ชุดนี้จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นการประกอบแผนการเทรดสำหรับคนเทรดระยะสั้นนะครับก็อาจจะเป็นภาพสี่ชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงนะครับใครเล่นต่ำกว่านั้นนะครับอาจจะใช้ภาพประสบการณ์ส่วนตัวละกันนะครับ ผมพูดของผมพูดชื่อผมขออภัยครับผมขอพูดถึงกรอบแนวโน้มของราคาที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวก่อนสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมคาดไว้ว่าราคาจะเคลื่อนตัวเป็นลักษณะ sideway up ออกมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโซนที่เป็นโซนกลับตัวเลยด้วยซ้ำเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการหลุดลงมาต่ำกว่านี้ครับการ sideway จะเป็นการออกข้างเลยทันทีนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะต้องรอเวลากันยาวพอสมควรนะครับหรือถ้าเกิดแบบหลุดลงมาต่ำกว่านี้อันนี้ เข้าสู่เทรนด์ของการลงกันเลยครับ นะเพราะนั้น หลายภาพหลายมุมเดี๋ยวเราต้องต้องไปติดตามกันนะครับ อ่ะเรากลับมาที่ภาพของสี่ชั่วโมงดีกว่าครับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในภาพของการกลับตัวตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าในสี่ชั่วโมงแท่งที่จบมาก่อนหน้า ปิดหลุดครับ ต้องบอกว่าปิดหลุดนะปิดหลุดในส่วนของบริเวณ ดี สาม นะครับแต่เนื่องจาก ดี สาม เนี่ยเรามองเมนของมันก็คือในภาพของ Day ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะยังไม่ได้ตัดสินเสียทีเดียวว่าหลุดเทรนด์ ดี สาม แล้วนะครับจนกว่าที่ Day จะปิด นะเพราะนั้นถ้า Day ปิดต่ำลงมาอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดปิดต่ำลงมา หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวต้องไปมองประกอบในภาพของเส้นเทรนด์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าเป็นการหลุดได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าราคาขึ้นมาปิดยืนนะครับเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ต้องบอกว่ายังมีโอกาสที่จะยังกลับเข้ามาในเทรนด์ของการขึ้นได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปลุ้นกันวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถามว่าในภาพรวมอย่างที่ผมบอกนะทำไมผมยังให้ทิศทางของการ ซื้อกลับหรือมีโอกาสที่จะมีแรงซื้อกลับนะครับก็ต้องบอกว่าสัญญาณตัวนี้มาจากแท่งวีครับที่ปิดบวกมาค่อนข้างที่จะเต็ม body เลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เดือนนี้ ขออภัยครับสัปดาห์นี้ราคามันลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าแท่งปัจจุบันของวีคเนี่ยมันยังไม่จบ เพราะนั้นถ้าเจอสัญญาณกลับตัวแล้วขึ้นมายืนในเทรนด์ได้สวยๆเนี่ยมีโอกาสยกยาวได้ นะครับนี่คือสิ่งที่มองเอาไว้อยู่ถามว่าเอ๊ยยกยาวนี้มาจากไหนจริงๆเราเห็นสัญญาณกันมาตั้งแต่วันพุธแล้วถูกไหม เราเห็นสัญญาณกันมาตั้งแต่วันพุธแต่ว่าวันพฤหัสเนี่ยเหมือนเป็นจังหวะที่ขยับหลอกนะครับเหมือนโอกาสที่จะเป็น false breakout ได้ค่อนข้างสูงแล้วก็เราเห็นการซื้อกลับแบบนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ผมต้องบอกว่าให้นัยยะครับกับการซื้อขับพอสมควรนะวันนั้นชุดนี้ครับถ้าคืนนี้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ แท่งสี่ชั่วโมงปิดบวกแบบนี้นะครับที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ขึ้นมาได้ มีโอกาสครับที่ในช่วงหลังห้าทุ่มจนปิดตลาดพรุ่งนี้เนี่ยก็คือ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นต้นไปจนปิดตลาดนะครับก็สักประมาณ ตีห้าใช่ไหมช่วงปิดตลาดแต่ถ้าเกิดช่วงเปลี่ยนแท่งของโบรกเกอร์ที่เราเทรดก็อยู่สักเจ็ดโมงนะครับ ถ้าราคา ตั้งแต่ห้าทุ่มไปเนี่ยมีโอกาสถูกซื้อกลับได้นะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่มี volume จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงสักแท่งสุดท้ายนั่นแหละก็คือตีสาม ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้จะเป็นช่วงแท่งสุดท้ายก็คิดว่าอาจจะมี volume เข้ามาช่วงท้ายตลาดได้นะครับเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้สังเกตดูให้ดีครับราคา volume มาแท่งสุดท้าย ก่อนปิดตลาดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าสามทุ่มนี้ขออภัยครับห้าทุ่มนี้ปิดยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ ต้องระวังแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงดึกช่วงค่ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้รอพฤติกรรมชุดนี้อยู่ครับ ยกถ้าเกิดหลุดลงมาแค่นี้แล้วถูกซื้อกลับเลยต้องบอกว่าเราอาจจะได้เห็นภาพของการ sideway แบบครับ เป็นการ sideway ในระดับหนึ่งชั่วโมงที่จะมองเห็น pattern ชุดนี้เดี๋ยวเราไปดูในภาพของหนึ่งชั่วโมงกันครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าผมอยากให้น้ำหนักของการหาจุดตัดตัวแถวนี้ก่อนนะครับตราบใดที่คืนนี้ยังไม่ได้ปิด หรือปิดแล้วยืนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ผมยังให้ภาพขึ้นนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับเดี๋ยวรอดูผมยังไม่รู้ว่าไอ้ชุดเนี้ยที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันจะฟอร์มตัวเป็นลักษณะของการ sideway down แบบนี้หรือเปล่า อาจจะฟอร์มตัวแบบนี้แล้วมายกตัวฝั่งนี้ได้ไหมก็ได้ แต่ยังไงประเด็นหลักสำคัญคืนนี้ขอขึ้นมายืนก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบ ยืนให้ได้ก่อนนะครับอันนี้คือภาพรวมของทั้งคืนนี้นะครับทั้งคืนนี้คือยืน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่จากพฤติกรรมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดูให้ดีนะครับเราจะเห็นการปรับตัวลงทำโลแล้วก็มีการยกตัวปรับขึ้นมานะครับแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าราคามีโอกาสยกตัวกลับมาขึ้นมาทดสอบนะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบห้า ครับนะมีโอกาสยกขึ้นมาปิดแถวนี้ได้ถ้าการ sideway หรือการที่ คาดการณ์ของผมถูกต้องนะครับก็จะเป็นการ sideway ครับเพราะฉะนั้นราคาจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงโดยที่ไม่ได้มี pattern ใดๆเพราะว่า pattern ที่เรามองสุดท้ายชุดเนี้ย pattern ชุดเนี้ยคือ pattern ของหนึ่งชั่วโมงถูกไหม เพราะฉะนั้น pattern หนึ่งชั่วโมงจะมอง pattern ที่ย่อยลงไปกว่านี้เนี่ยต้องลงต่ำกว่า time frame หนึ่งชั่วโมงละอาจจะไปห้านาทีสิบห้านาทีเพื่อหา pattern การกลับตัวตรงนี้การกลับตัวตรงนี้นะครับแต่ตรงเนี้ยเรามองการ sideway ชุดนี้นะครับเป็นเป็นชุดหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งขานะครับหรือหนึ่งพฤติกรรมของสี่ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นผมในในในพฤติกรรมตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ย่อยลงไปลึกกว่านี้ละนะครับเพราะว่าผมอาจจะเทรดเป็น day up ไปนะครับแล้วก็สี่ชั่วโมงมีจับบ้างน่าสนใจบ้างเพราะว่าตอนนี้จังหวะของสี่ชั่วโมงกับ day เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเดียวกัน นะครับก็คือลงมาแนวรับสำคัญที่บริเวณ ดี สามนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้พฤติกรรมของสี่ชั่วโมงเนี่ยเราคาดว่าการลงมาทดสอบในชุดนี้นะครับ บริเวณนี้เนี่ยคือโซนกลับตัวถูกไหมแต่ว่าในภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ยเรามองหา pattern ยังไม่เจอนะครับเราเลยใช้หนึ่งชั่วโมงเข้าไปซูมดู pattern เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นถ้ามีแรงซื้อกลับจริงๆในหนึ่งชั่วโมงที่ที่ที่ผ่านมาไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านสองชั่วโมงที่ผ่านมาครั้งที่แล้วเนี่ยครับสองชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันมีสัญญาณนะครับ ถูกซื้อกลับเข้ามาในแท่งนี้อยู่ แต่มันมีการซื้อกลับเข้ามาในแท่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับห้าทุ่มยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ครับถ้าเกิดว่าราคาสี่ชั่วโมงจะกลับมายืนบวกได้นะครับจะกลับมายืนบวกได้ในแท่งนี้ครับแท่งที่เราอยู่กันณปัจจุบันชั่วโมงนี้เลยแท่งนี้ที่ขยับอยู่คือยี่สิบเอ็ดจุด ขออภัยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเห็นสัญญาณกลับตัว ในช่วง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ต้องบอกว่ามีโอกาสกลับนะเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมการจบชั่วโมงนี้ให้ดีนะครับถ้าถูกซื้อกลับขึ้นมาอีกคือลักษณะการซื้อกลับอาจจะขึ้นมาปิดแบบนี้ก็ได้แล้วทิ้งไส้ลงมา แบบนี้นะครับถ้าปิดมาแบบนี้ได้ ในสี่ชั่วโมงต่อในหนึ่งชั่วโมงต่อไปครับมีโอกาสปรับตัวบวกและกระชากกลับขึ้นมา ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะอะไรครับตรงนี้เป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญคือ ดี สาม นะครับโอกาสถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ต้องมาภาพนี้แหละแต่ถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือจบแบบนี้จบดื้อๆปิดคืนนี้ต่ำกว่าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนี่ยต้องมองภาพเป็นการพักฐานยาวแล้วเราไปเจอกันที่ ดี สอง เลย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาอย่างที่คาดคือคืนนี้ซื้อกลับครับ อ่ะซื้อกลับขอหางยาวๆครับ แบบนี้แล้วชั่วโมงถัดไปนะครับลุ้นปรับมาบวกนะครับเพราะลุ้นปรับมาบวกได้นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นสัญญาณแท่งเทียนที่เป็นการกลืนกินนะครับในชุดนี้ก็ได้ครับก็อาจจะเป็นแท่งบวกสวนขึ้นมาเลยก็ได้พอเป็นภาพนี้ปุ๊บ นะครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นต้นไปจนตลาดปิดเนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นมาต่อ นะครับมีโอกาสกลับขึ้นมาเล่นได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลย ถ้าภาพนี้มาได้ ยังเป็นทิศทางของการขึ้นครับแล้วก็สำหรับคนที่เล่นภาพสี่ชั่วโมงภาพ day นะครับก็อาจจะต้องวางแผนวางกลยุทธ์กันเพิ่มเติมนะครับยิ่งถ้าเกิดมีการตัดเทรนด์ขึ้นมาด้วยแล้วนะครับ ตัดเทรนด์ขึ้นมาด้วยแล้วแบบนี้ต้องบอกว่าเตรียมขึ้นรถให้ดีครับขบวนต่อไปกำลังจะมานะครับนะก็ฝากเอาไว้สำหรับทองคำของเราในคืนนี้นะครับนะก็เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค คอมเมนต์สักครู่นะครับ อ่าไม่มีเสียงครับ YouTube ไม่อ่า โอเคโอเคอันนี้แจ้งให้ละต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับนะเพราะว่าเสียงหายไปแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบ YouTube นะครับจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับอย่างที่แอดมินบอกนะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเร่งติดตาม
Incoming mail.
ให้โดยเร็วนะครับนะอ่ะโอเคนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวตามดูครับอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวรอดูสัญญาณกลับตัวในชั่วโมงนี้แล้วก็ในชั่วโมงหน้านะครับถ้าปิดได้สี่ชั่วโมงคืนกินขึ้นมาได้นะครับมีโอกาสลากกลับขึ้นไปหนึ่งเก้าห้าศูนย์ในคืนนี้นะครับซึ่งก็จะส่งสัญญาณเป็นสัญญาณที่จะบวกต่อแล้วก็วันศุกร์พรุ่งนี้มีโอกาสลุ้นบวกกันต่อได้ นะครับมันอาจจะคืนชุดที่เทลงมานี้มาขึ้นในฝั่งนี้ก็ได้
Incoming mail.
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าผมยังลุ้นในภาพของ V shape อยู่นะ
Incoming mail.
นะครับลุ้นภาพของ V shape อยู่เหมือนเดิมนะอย่างที่ผมบอกนะนะครับนะฝากเอาไว้แล้วกันแล้วก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้านะครับสำหรับในส่วนใครที่อยากจะเข้ามารับชมในห้องซูมกับเรานะครับก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่กันเข้ามาได้หรือกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับนะแล้วก็ส่วนใครที่รับชมกันอยู่นะครับและยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมา ต่อเนื่องนะครับนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณครับ